Trick or treat. The horror! Legend, a gruesome twosome homicide. Flutter on, you fiend!
โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด Rank CM กับฮีโร่ Monkey King นะครับ อยู่ในคอนเซปต์นะครับ กดคนเดียวหรือว่า Solo Rank อ่ะมันเป็นลิงนะ
Easily done. A short journey. Easily done. A short journey. Behold, the conqueror of the heavens!
วันนี้ว่าจะเล่นเป็นลิงสายแรดบ้านหรือว่าโยกบ้านนะครับ
With great haste. A short journey. I will not be stopped. Easily done. A short journey. Right away. I will not be stopped. With great haste. Right away.
ร่างวอร์เดนกับเบเฮมอส
Done. On my way. Right away. Chi for my immortality. A short journey.
อันนี้โซเพื่อนไปซ้อนแล้วเนี่ยโซ
Right away.
จบแล้วเอามาดอน
On my way.
สามหกได้ปะวะเนี่ย
With great haste. On my way. Easily done.
ระวัง ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
On my way.
ต้องโยกเอา damage ว่ะเจ้าเลย
Chi for my immortality. Right away. I will not be stopped. Easily done. You will feel 1,000 years of pain.
ออกขวดแล้วกันครับ เพราะว่าแต่ละทีเราใช้ mana เปลืองเปลืองในการ combo แต่ละรอบ
A short journey.
เดี๋ยวผมขึ้น Ghost Mask ปั๊บแล้วผมขึ้นเป็นนูเลยนะ
With great haste.
ผมจะเล่นแบบโยกบ้านอย่างเดียวตัดคุ้งตัด creep อะไรเงี้ยไม่ค่อยบวกกับเพื่อนหรอกขี้เกียจ
Short journey. On my way.
Right away.
โจมตี
With great haste. Easily done. On my way.
ตัวนี้ตัวนี้
A short journey. I will not be stopped. On my way.
เออ นั่นแหละ สวย
Easily done.
แท็บเยอะเกิน
A short journey. Chi for my immortality.
เบเฮมา เบเฮมา
Easily done. Right away.
3ตัวเหรอ
ศัตรูหายไป
With great haste.
ขอได้ไหม
Right away.
Haste.
Easily done. With great haste. Right away.
ใครมาแก๊งบนเปล่าวะ
With great haste. On my way.
Hot streak. Double tap.
แหบมรณะ
วางมาบนหน่อยดิวางมาบนหน่อย
On my way.
เดี๋ยวเล่นเป็นลิงลมแล้วกัน ลิงลมนะ ลมมิ่งนะ ไม่ใช่ลิงลมที่แบบโอ้โหตามกิ่งไม้นะ เข้าใจใช่ไหม ลิงลมนะ ลมมิ่งนะ
Easily done.
ตามส่วนไปดิ เพื่อนมาซ้อนแล้ว ร้องก็ตายฟรีไปดิ
A short journey. I will not be stopped. Right away. Monkey see, monkey do.
A gruesome twosome.
On my way.
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
With great haste. Easily done.
What a pimp.
Wait, wait. A short journey.
ตบฉันเฉยเลย ฉันทำอะไรผิดเนี่ย
On my way.
One of your crypts is under attack.
ล่างแตกอ่ะมันต้องตายไหนวะตรงไหนวะ แต่ล่างอ่ะ ล่างอยู่ยาก เล่นลำบากเล่นล่างอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวจุกจิก
Key for my immortality.
ตบไปแล้วตบไปแล้ว
One of your crypts is under attack.
Is it too hot for you? That felt good, didn't it?
Cannot hold me. Cannot fathom me. Easily done. Right away. With great haste. On my way. With great haste. On my
ลดคูลดาวน์ดีกว่าฮะ จะได้บวกบ่อยๆ
Done.
แอบอะไรวะเนี่ย
With great haste.
โดนตบ ว่าไม่โดน
On my way. You will feel 1,000 years of pain. Right away.
One of your crypts is under attack.
แถบมรณะ เยอะเกิน
On my way. Key for my immortality. Right away.
โดนทีครึ่งหลอดอ่ะ
Easily done. With great haste.
อู้ อู้เยอะเกิน อ๋อโดนอีก
On my way.
ตายเถอะพ่อ
โจมตี
ไม่เอาไม่เสี่ยง
Journey.
เข้าแล้วออกไม่ได้วะ
On my way. Easily done.
ไม่เมื่อกี้มันจะสตันไงก็เลยต้องถอยออกมา
Right away. Right away.
ข้างบนดีกว่า
On my way. With great haste.
ตีบีเฮได้ตีบีเฮได้
Trick or treat or murder.
A short journey. Right away.
เล่นที่จานมันดิ
ใส่ป้อมตีกู
อุ้ย
Right away. On my way. Wait, wait, wait. Easily done.
อันตรายจริงๆกลับบ้านดีกว่า
Right away. I will not be stopped. On my way. Right away.
เมื่อกี้คือการ combo แบบ
With great haste.
5 6 7 8 นะครับ2 3นะ2และ3ตามเลยนะครับ แต่ถ้าเล่น1 3ก็ได้แล้วแต่เราถนัดอะ
Right away.
แต่ skill 2 3อะเวลาเรา combo มันจะรีด damage ได้เร็วกว่านะแต่ถ้า1 3อะมันจะเป็นการต่อเรื่อยๆนะครับค่อยๆนวดนะ เพราะว่า skill Monkey อะ หลักๆ skill เขามันจะทำ damage 2รอบไงใช่ไหม skill 1ก็สไลด์ถ้าโดนเป้าหมายก็จะได้อีกรอบ skill 2ก็กระโดดได้2รอบ skill 3ก็ทุบหินแล้วก็จะมี hit อีกฮิตหนึ่งก็คือทั้งหมดของเขาอะอย่างละ2รอบแต่ถ้ามีคาถาฟ้า1และ2อะจะเพิ่มมาอีกอย่างละรอบก็เป็น3ใช่ไหมประมาณนั้น
Attack.
ระวัง
A short journey. Right away.
เซนเยอะเกิน
Easily done.
シリアルシンガー。
เล่นเป็น combo แบบ5 6 7 8ก็ให้เน้น2 3นะ1ไม่ต้องก็ได้นะครับ โอ้เยอะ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 เกินเยอะเกิน
With great haste. Easily done.
หล่อเปล่าหล่อเปล่า
A short journey.
ตอนนี้สัตว์ไม่ไหวแล้วกูมาครอบไอ้เหี้ย
With great haste. Easily done.
On my way.
ไหนแล้ววะ
With great haste. A short journey.
โอ้ยสัตว์
Easily done. I will not be stopped.
เออตบ หน้าพังเลย รองเท้าเกาะ เรียบร้อย แตก แตก สวยจัด แฮตทริก
Alas, only ghosts
อ่ะเรียบร้อย
remain.
ติดแถบหมดแล้วนะ
The conqueror of the heavens!
แถบแม่งป่วนเกิน
A short journey. You will feel 1,000 years of pain.
อะไรใส่มันนี่มึงไม่ใช่อะไรใส่มันวะกระทืบ
Easily done. With great haste. Easily done. Wait, wait.
ดันกลางดีกว่า ล่างน่าจะเยอะ
Right away.
One of your crypts is under attack.
โดดข้ามป้อมเฉยเลย
Easily done. Chi for my immortality. Right away. Wait, wait, wait. On my way.
Regeneration.
มากันหมดเลย
Years of pain. Right away.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
A short journey.
สไลด์ไม่โดน ถ้าโดนคีบแบบผมต่อได้
You will feel 1,000 years of pain. Right away. With great haste.
One of your crypts is under attack.
โซมารอดิรอช้าดิไปไหนวะ
On my way.
เนี่ยช้าได้แล้วเมื่อกี้น่าอยู่มึงนี่
With great haste.
เฮมาเนี่ยเฮ้ยเราชาร์จพี่กูโดดครอบเป็นดีเลยสัส
Easily done. <laughs> A short journey.
คุยกับเดดวูดดีกว่า พี่มาแล้วน้อง
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
แต่ครับ อย่างนี้
A short journey.
อุบ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้เรียบร้อย หลอมหลอม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
A gruesome twosome. Trick or treat. Behold my wicked brilliance! Alas, only ghosts
หลอมหลอมเลยอย่างเงี้ยหลอมหลอมเลย
remain.
No goodies for you.
กลับบ้านดีกว่า
โอ้ยแม่งมันไม่ออกมาเข้าป่าไอ้สัตว์อยู่ชาร์จที่แรกรอกูครอบจังหวะแรกก็จบแล้ว
ผมขึ้นนูต่อนะ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
Gotcha!
แข็งใจไว้
Right away. With great haste. A short journey. Wait, wait, wait. Right away.
Ultimate art.
Done. Wait, wait, wait.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดแท็บเฉย
Wait, wait.
โอ้ยเกือบไปแล้ว
On my way. Chi for my immortality.
อะไรกันครับเนี่ย
Right away.
กลับบ้านดีกว่า
On my way.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Right away.
ผมบอกเลยว่าผมจะปั่นป่วนให้เยอะกว่านี้เดี๋ยวผมขึ้นม็อกดีกว่าเล่นลิงม็อกดีกว่าฮะ เดี๋ยวออกเป็นม็อกขอนูก่อน
Chi for my immortality. Right away. On my way.
นูชิ้นเดียวพอ
I'm all city, y'all. Time to die.
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
The horror!
เออ
Double tap.
Alas, only ghosts remain.
เบเฮจะขึ้นจ่อเวท
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ใช่ไหม
ถอยไป
อ้าวกลับกันหมดเลย
With great haste.
มึนว่ะ อ้าวโหวตยอมแพ้
Way.
น็อตเก็บกดอ่ะเย็ดเค
Easily done.
พี่แม่งหล่อที่อ่ะ
Short journey. Wait, wait, wait. On my way.
ดอนบอกมา 5-1 ว่ะ
Chi for my immortality.
เดี๋ยวผมขอนูก่อนฮะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้มอก็เปล่านะ
With great haste.
Regeneration. Invisibility.
เต็มป่าเลยเมื่อกี้
On my way. A short journey.
วอร์เดนเล่นเป็นสเปลซันเดอร์เหรอ
Right away. With great haste. On my way.
Hot streak.
A short journey. Right away.
โดนลุม
Easily done. A short journey.
ล่างโดนปะวะ
On my way. With great haste.
ตัดเลือดจริงด้วยสเปลซันเดอร์
เข้าปะทะตรงนี้
Easily done. Right away. On my way.
ระวัง
Right away.
เวลผมบั๊กแล้ววะ
A short journey.
เข้าปะทะตรงนี้ ระวัง
ปีคองเท่ากับคนอ่อนแอหรือเปล่า
Right away.
ให้มันฝากไว้หนึ่งตัวอย่างเงี้ยวะ
ระวัง ระวัง
Chi for my immortality. Wait, wait. With great haste.
ระวัง
One of your crypts is under attack.
Right away. On my way.
ยกบ้านไปเรามีแค่เนี้ย PK 3ตัวผมว่าผมออกม็อกมาน่าจะโอเคอะเอาไว้ตัดคุ้มอยู่มั้ง
Alas, Kongor has joined the restless dead.
ล่อ
With great haste. Easily done. Right away. On my way.
โดนดึงไปกินแล้ว
Thousand years of pain. Right away.
ผิวไหวดุจสายน้ำ
With great haste. Easily done. With great haste. Easily done. Wait, wait, wait. With great haste.
ไม่ได้บวกแล้วว่ะ
Easily done.
โดดเข้าไปโดน shockwave วะเนี่ย
With great haste.
โอ้ยเป็นไปได้สูงเลย
On my way. Right away. With great haste.
แอบวะแอบเหรอ
Easily done. Right away.
Your legend, it haunts me.
นิ่มๆไป
I told you! Double tap! Chi for my immortality.
Slaughter on, you fiend!
A gruesome twosome.
The blood! The blood!
Alas, only ghosts remain.
ยกบนต่อครับ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
คือเก่าไม่อยากจะอออยู่แล้วไงก็คือแบบยืนเล่นเล่นเลนล่างเฉยๆอะ
Right away.
On my way.
เดี๋ยวผมออกม็อก
Easily done. On my way. Wait, wait, wait.
บิงหลบเดี๋ยวโดน damage เดี๋ยวมันไม่เท่ นี่ไง นี่ไงเห็นเปล่า
You will feel 1,000 years of pain.
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
With great
เห็นเป้าเห็นเป้า
On my way. Right away.
บวกกันอีกแล้ว
Someone likes to get spanked.
บวกกันอีกแล้ว พาเพื่อนไปตาย <laughs> ดอน
With great haste.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เติมยาแป๊บ
A short journey. Right away. Easily
เติมยาแป๊บ
เข้าปะทะตรงนี้
Right away. On my way. I am born from chaos.
เอื้อแตก สโลจัดเลย
เข้าปะทะตรงนี้
A gruesome twosome. The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
Right away. Great. A short journey.
คุณน้าตายปะ
ไอสัตว์นี่ก็ดึง
A Legion haunted mansion has been destroyed. A Legion haunted mansion has been destroyed.
On my way. With great haste. Chi for my immortality.
ตีไปจานตีไป
On my way. Easily done. Wait, wait, wait.
This is my turf, you toy.
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
Chi for my immortality.
โอ้โหเยอะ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 
Trick or treat. The horror! Gruesome twosome homicide.
Flutter on, you fiend!
Stay dead, you 3, 4.
The blood!
ไหลแล้วพลังม็อก
The
A Legion haunted mansion has been destroyed.
โอ้ยอันไหน
A Legion haunted mansion
เดี๋ยวพลังม็อกเข้าไป
has been destroyed.
โอเคนะฮะก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดนี้ ก็ขอโทษด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายจ้า
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。